นี่นะก็เสียบมาก
ตำทีละหน่อยก่อน เยอะไปเดี๋ยวมันจะเนาะ น่ากินน่ากิน อุ้ย อร่อยไหมเนี่ย โอ้ยเราลืมเห็ด นี่ไงเราได้เห็ดนางรมสีทองนะยำใส่เห็ดนางรมสีทองเนาะ นี่ใส่เข้าไปในยำเลยจ้ะ ฉีกไปเลยจ้ะ โอ้โหสูตรนี้สุดยอด ไก่ย่างรมควัน
That's why it doesn't bother me.
อันนี้จะแบบตำไทยแบบเผ็ดก่อนนะ
นี่คือแคมป์ของเรา นี่คือ ทุกคนกำลังหิว
ส้มตำจะทำส้มตำ มีอะไรอีก
แม่ค้า
แม่ค้าส้มตำอ้าวอันนี้น้ำซอสเราอยู่นี่ น้ำมันก่อนทำน้ำส้มตำก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอา
Thank you.
อันนี้ใส่เข้าไปเดี๋ยวอะไรอีกมะนาว นี่ไงเห็ดเราลวกมาเรียบร้อย ก็มะนาวนะจ๊ะมะนาวเพียบนะพี่เอวันนี้น่ะ
But it's not that it takes her back. They have. His wife.
เอาง่ายๆเลยเนาะจริงๆนะขวัญก็เอาเขียงมานะแต่ว่าขี้เกียจล้วง
โอ้ไม่เป็นไรเอาเลยง่าย
นะฮะ มะนาวมะนาวน้ำเยอะมากรอบเนี้ย
ๆมะนาวเปลือกบาง
น้ำปลาล่ะ น้ำปลานิดนึงอู้ถ้าจะแซ่บ แค่ได้กลิ่นน้ำมันก็เนาะน้ำลายส่อแล้วเนี่ย
นี่นะก็เสียบมาก
ใช่ ตำทีละหน่อยก่อน เยอะไปเดี๋ยวมันจะเนาะ
ดูในกล้องน่ากินมากเลย
น่ากินไหม เนาะ
แม่น้องขวัญไปทำคลิปสั้นๆได้นะ ไอ้ส้มตำเนี่ย
โอ้ น่ากินน่ากิน กลิ่น ดู
โอ้ย
คนตำก็กลืนน้ำลายไปด้วยเดี๋ยวขอชิมก่อนนะ ขอชิม
Oh no, 32.
ขาดน้ำปลา ดีเลยเปรี้ยวๆหวานๆ ดู อุ้ยน่ากิน น้ำลายไหลไหมคนถ่าย
ไหลอยู่ ได้กลิ่นด้วย
อือฮึ
ได้กลิ่นความแซ่บ
เดี๋ยวตำสัก2ครกเนาะ
ได้จ้า
หรือว่าเดี๋ยวรอหมดแล้วค่อยตำใหม่
ถ้าเดี๋ยวหนูลองชิมอันนี้เอาอันนี้ก่อนก็ได้นะขวัญมาเป็นอย่างเรา
หมดแล้วค่อยตำใหม่ ชิม ใช่ใช่ เดี๋ยวแอมออมลองชิมดูว่ามันขาดอะไรน่ากินเนาะ
insert กัน insert
อ้าวนี่ส้มตำน่ากินมาก สุดยอด
เอาน้ำลวกวุ้นเส้นไปหรือว่าแยกน้ำ
I am the cameraman
ไก่ย่างมาก
ไข่ย่างไหม ไหมไหม
Normally ลุง never get ไหม้ like that ลุง very good grill.
That's not too bad.
Not too bad.
เรายำแค่ครึ่งหนึ่งเดียวก่อนเนาะ
What about that other that one too?
Couple second. Not too long.
นี่กำลังจะลวกเส้นทำยำวุ้นเส้นจ้าจ๊ะ สุกมากสุกมาก วันนี้เรามีหลายเมนูนะ มีทั้งยำวุ้นเส้นมีไก่ย่างมีส้มตำมีอะไรอีก มีน้ำพริกเห็ดนะคะ
You want this plate still?
มีแดดเลยวันนี้
ใช่เมื่อวานนี่โอ้โหสวย
ไม่มีแสง
อากาศช่างแตกต่างกันมาก
ไม่มีแสงโอเคแล้วก็ พริกเมื่อกี้เรามีพริกสำเร็จมาอันนี้มันไม่เผ็ดมากเท่าไหร่เนาะ แล้วก็น้ำยำเนี่ยก็จะ
Ready to be served? Is that? Take it?
แล้วก็น้ำยำ
I always like to be the first.
เอาแบบง่ายๆเลยนะ
ข้าวเหนียว in here ง่ายๆเลยเนี่ย
อือฮึ
ง่ายๆคนที่ก่อนนะฝน
แล้วก็น้ำปลา อ้าวแล้วก็มีอันนี้หมูสับ
เมื่อไหร่แดดจะออก
หมูสับจ้าหมูสับนี่น่ากินไหม
น่ากิน มาก
It's a little crispy on the outside.
น่ากินมากๆเห็นไหมในกล้องอะน่ากินอยู่ใช่ไหม ทะเลรวม น่ากินซะ
I think those coals were too hot when I dropped it on.
แล้วก็มะนาวจ้า
มะนาวขโมยมาหมดแล้วเนี่ย
This is
เดี๋ยวพี่ไปเอามะนาว
clean, but not real clean.
โอเค
So
Clean but not real clean ทอดแซ่บนี่ลุงกิน
แค่ rinse ไงแค่เอาน้ำไอ้นี่ ไป
I did. I rinsed it, but you know.
No, she just ask clean but not real clean.
<laughs> นี่มะนาว
ฉันกำลังตำไม่เสร็จสักทีเนี่ย วิ่งไปวิ่งมา
จนเละคามือเลยส้มตำพี่เอ๋
I asked.
<laughs> เอาส้มตำอร่อยไหม
ตำแหลก
คามือ
สงสัยต้องได้ตำอีกโคกหนึ่งนะส้มตำอ่ะ
แม่ทำตำแหลก
นี่ไงเราได้เห็ดนางรมสีทองนะยำใส่เห็ดนางรมสีทองเนาะ นี่ใส่เข้าไปในยำเลยจ้ะ
Is that all right?
ฉีกไปเลยจ้ะ โอ้โหสูตรนี้สุดยอด ยำวุ้นเส้นใส่เห็ดนางรมสีทอง ผักชีแล้วก็เซลลี่อ่ะโยนใส่ลงไป เหมือนน้ำมันจะไม่พอ โอ้ย น้ำลายไหล
น้ำลายสอแล้วเหรอ
น้ำลายสอ
มีแต่ของแซ่บ
ใช่ มะนาวเพิ่ม
ทั่วถั่วห้วยไหน งงไปทั่วเลยค่ะ
ถั่วอะไรถั่วไอ้นี่เหรอ
แก่แล้วก็หลงลืมเว้ย
ถั่วป่น
ก็ไปเก็บถั่วเอามาตรงไหนวะ
ตั้งสติ
อ้าวอยู่นี่
นี่ไง
สติ
ตั้งสติ
ตั้งสติ
ตั้งสติแก่แล้วงงงวยกับตัวเอง
อือหือ น่ากินมากอ่ะ ดูนี่อ๋อม ตายแล้วน่ากินมากเลยอ่ะ น่ากินน่ากิน ชิม ทีนี้เราจะชิม กินไปกินไป ชิมไปกินไป
ทำไมไม่ถูกใจเลยปะ
นึกอยู่นี่ว่ามันรสมันจะออกมาอีท่าไหนเนี่ย เดี๋ยวกันนะ ก็น่าจะได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเทยำวุ้นเส้นลงจานนะ โอ้โห น่ากินมาก อ้าว เต็มที่เลยจ้ะวันนี้
You want water
กินเต็มที่เลยจ้ะยำวุ้นเส้น
or water?
Whatever. Whatever. Whatever.
Whatever.
โอเคลุงจิมยำวุ้นเส้น already
น่ากินจัง
มาโลด มาโลด Glass noodles done.
มีเห็ดด้วย
I say.
เดี๋ยวเอาพวกนี้ใส่กลับคืนในนี้ก่อน เดี๋ยวถ้าพี่เล็กมันจะยำเดี๋ยวก็ให้มันยำนี่คนงามหิวละ
4:30.
มาค่ะ
<laughs> คนงามหิว เอาไหนดูซิส้มตำพี่เอ๊ไปถึงไหนละ
น่าเกลียดน่าชังมากเลยอ่ะ
โอ้น่ากินอยู่ตำไทย
โอ้ยพี่ใส่นี่ไปด้วยไอ้ smoked salmon ลงไปด้วย
ใส่ลงในส้มตำนี่เหรอ
ใส่ นั่นแหละ
น่ากินอยู่นะเนี่ย
ให้มันเค็มๆหน่อยแต่ว่ารสชาติมันไม่ได้สั่งใจว่ะมันไม่สะใจ
น่ากินอยู่น่ากินอยู่น่ากินอยู่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะกินกลางวันกันจ้าวันนี้ แล้วมีแคมปิ้งด้วยวันนี้อากาศหนาวหนาว บรรยากาศ หน้าสุมไฟ นั่งรอบกองไฟเนาะ ไหนมาดูไก่ย่างก่อน นี่ไก่ย่างนะคะทำง่ายๆเนาะอันนี้คือเตาย่างของเราน่ารักน่าชัง ไก่ย่างก็ย่างเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตรง นู้นแล้วก็
นี่ตักใส่
ใช้หุงต้มตรงนี้ได้ นี่เห็นไหมสะดวกมาก
แซลมอนไปด้วย
ป่ะเดี๋ยวเรากินกันเลย กินมื้อกลางวันกัน นี่ข้าวเหนียวกับไก่ย่าง นี่น่ากินนะ ยำวุ้นเส้น ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่าง <laughs> พูดอยู่คนเดียวอะ <laughs> เราจะไปไฮกิ้งกันจ้าตอนนี้
เด็กแบบนี้เดี๋ยวอ๋อ
นี่วันนี้จะไปเป็นกลุ่มนะคะ มีเจเอไปไฮกิ้งด้วยวันนี้ แล้วก็มีน้องอ๋อมมาด้วย วันนี้น้องอ๋อมก็จะไปไฮกิ้งด้วย ลุงจิม ลุงจอน แล้วก็ลุงบ๊อบไปไหน
อยู่ห้องน้ำ
ไปห้องน้ำ
เดี๋ยวเราก็จะตามลุงบ๊อบไป
<laughs> บาย เดี๋ยวเราจะพาไปไฮกิ้งกันเนาะ วันนี้เราอยู่กันที่ lake นะคะ เราเจอเห็ดหลินจือค่ะ Mushroom later yeah I see that แค่หนึ่งดอกนะคะเนี่ย ต้องมองหาไปข้างหน้านะว่าเผื่อจะมีเห็ดชนิดอื่น ป่าสวยนะในนี้ป่าสวยเนาะ ป่าสวย ต้นเมเปิลเยอะแยะมากเลย Follow me follow me <laughs> follow me follow me
Nature Center ก็ ไปนี่ไงไปที่
ฮะ
บอกไงน่าจะเป็น
นี่ไง This trail
museum อ่ะเอาไปเดี๋ยว
ใช่
let's go
อู้สวยนะป่าสวยมากเลยเนาะ อ้าวพี่เล็กไปนั่งต่อ
มา
เรามีแคมป์ไฟกันนะจ๊ะโอ้โห
จ้า
ดูตะเกียงสิ เป็นตะเกียงโบราณจ้า
ตะเกียงแบบโบราณ ตะเกียงโบราณสวยมาก
นี่มีเตาผิงด้วย น่ารักมาก
เอาแม่ก็เข้าเฟรมไปเลยจ้า
<laughs> เอาเราก็มาถ่ายข้างหลัง น้องอ๋อมก็เป็นตากล้องนะ
อันนี้หนูถ่ายไกลๆ หนึ่งสองี
น่แคมปิ้งกับรถบ้านนะจ๊ะทุกคนดู
ยิ้มดิยิ้ม ยิ้มดิ
The shower tomorrow.
ยิ้มดิดิ
อ้าว
แค่นั้นแหละ
โอ้ยสวย
สวยใช่ไหมสวย เดี๋ยวถ่ายให้เราด้วย ถ่ายให้เราด้วย
มาเห็นไหมบอกแล้วมันได้อารมณ์กับตะเกียงเนี่ย
นี่ต้องนั่งฝั่งนี้เห็นไหมมันได้ไฟด้วยใช่ไหม
เลยแหละ ได้เลยแหละ โอ้มันได้ไฟแล้วมาได้ตะเกียงด้วย
เนี่ย สาวๆกำลังจะ ตั้งท่าถ่ายรูปกัน โอ้ยภาพสวยอยู่นะเนี่ย สวยสวยสวย สวยมาก
ก่อนจะเห็นไฟสวยใช่
ใช่มืดสลัวจ้านี่อู้บรรยากาศสวยเนี่ยเห็นไหม
โทรศัพท์
ใจ
อุ้ยแต่อันนี้สวยว่ะอันนี้สวยจริง
เอาพี่เล็กถ่ายให้ขวัญด้วย
AirDrop ไหนก็ได้ เห็นไหมไม่ได้ตะเกียง
พี่เล็กถ่ายให้ขวัญด้วยพี่เล็กถ่ายให้ขวัญด้วย
ตะเกียงนี่ไม่น่าเลยแหละไม่น่าต้องให้เกิดตะเกียง
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันมาพี่เล็กถ่ายให้ขวัญด้วย
รบกวน AirDrop
AirDrop เลยนะ
เอากล้องขวัญเอากล้องขวัญพี่เล็กพี่เล็กเอากล้องขวัญ
เอากล้องขวัญเลยขวัญถ่ายวิดีโออยู่เลย
<laughs> โอ้ไฟขึ้นเลยเนี่ยอันนี้วิดีโอเราหรือเปล่า
มองไม่เห็นมากเลย เอา